ว่าคุณจันทีที่เขาอยู่เมืองนอกอ่ะเขาฝากลุงป๋อง ให้ไปซื้อลอตเตอรี่กับลุงป๋องเลขอะไรเขาบอกว่า
เลขอะไรนะครับ
ให้พี่โจ้ ไปซื้อลอตเตอรี่แล้วเอาไปให้ คุณเทวีนะ
เอาไปฝากคุณเทวีด้วย
เอาไปฝากคุณเทวี
อ่า
แล้วเขาส่งข้อความมานะเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนที่จะไปในส่วนของตัวเลขของอาจารย์อุดมศักดิ์นะมาดูตัวเลขจากคนใจดีจากเมืองนอกคุณ
อืม
จันทีปทุมทองนะ
ครับ
เขาบอกว่าขอถวายบุญจากการแบ่งปันน้ำใจให้พี่เทวีบุญนี้ขอถวายบุญจากการแบ่งปันน้ำใจให้พี่เทวีบุญนี้ขอให้เป็นของนางฟ้าทั้งสามพระองค์ที่หลักกิโลเมื่อนางฟ้าทั้งสามได้รับแล้วขอให้มีความสุขมีกินมีใช้มีที่อยู่อาศัยเมื่อท่านได้บุญแล้วได้โปรดช่วยแบ่งปันในวันนี้ให้เป็นคนมีโชคมีทรัพย์ในการเสี่ยงโชคได้เทินสาธุสาธุสาธุนะ
สาธุสาธุ
เมื่อเราได้แล้วทีนี้พี่เขาโอนเงินมา 1,000 บาท ให้ไปซื้อเลข เขาบอกว่าถ้ามาจะมาเลขล่าง
อืม
นะ
ครับ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
นะครับ
ถ้ามาจะมาเลขล่างครับ
อืม
นั่นก็คือ72บอกพร้อมๆกันตรงนี้เลย
72ใช่ไหม
72นะย้ำไม่มีใครรู้นะว่าเลขจะออกอะไรทุกอย่างเป็นแนวทางแต่ว่าเขาโอนเงินมา
อืม เป็น
1,000 บาท
อืม
ให้ผมไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ 1,000 บาทเนี่ยเอาไปให้คุณเทวี2ใบ
ครับ
ให้ผม1ใบให้คุณตุ๊กกี้1ใบที่เหลือเป็นของเขา
ครับ ครับ
นะที่เหลือเป็นของเขาแล้วก็ขอบคุณหลวงพี่เอ็มนะพี่เอ็มแอดมิน
อืม อืม
นะครับ มหาเฮงนะครับผมก็ได้โอนเงินจำนวน 5,000 บาทให้พี่เอ็มนะผมถนัดแต่ทำทานนะ ผมถนัดแต่ทำทานแล้ววันนี้คุณ มาแล้วนะฮะ L&D
อ่า
Light and UK นะฮะคุณนงลักษ์
L&D Light and UK
ฟลุกนะคุณนงลักษ์ฟลุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณโอนเข้ามานะวันนี้นะให้พี่ยอดเป็นที่เรียบร้อยนะจะไปเติมในส่วนของถุงปันสุขครับ
ครับ ครับ ครับผม
ได้4ถุงถุงละ500โจ้เติมอีก2ถุงนะเป็น6 ถุง
อ่าเป็น 6ถุงครับ
ไปแจกเดี๋ยวทำคลิปมานะ
ครับผม
โอเคด้วยนะบุญรักษานะครับเทวดาคุ้มครองครับ
บุญรักษาครับ
ทีนี้มาตามต่อในส่วนของเลขอาจารย์อุดมศักดิ์เดี๋ยวโจ้หาแป๊บหนึ่งผมยังไม่ได้จดเลยนะสดสดร้อนๆครับ
อ่า เป็น
สดสดร้อนๆอาจารย์อุดมศักดิ์ก็อยู่ต่างประเทศนะครับท่านก็มีเมตตาเพราะว่าเลขในส่วนของอาจารย์อุดมศักดิ์เนี่ยนะ ก็เข้าทุกงวดโดยเฉพาะเลขวิ่ง
อืม
ผิดน้อยมากนะ
ครับ
งวดที่แล้วนะถ้าคนตามนะงวดที่แล้วถ้าคนตามจริงๆงวดวันที่16สิงหาอาจารย์อุดมศักดิ์นะฮะบอกว่า8นะฮะวิ่งบนเลข8มาจริงๆนะฮะวิ่งบนนะฮะแม่นมากนะผมบอกได้เลยว่า อาจารย์อุดมศักดิ์มีความแม่นยำในส่วนของเลขวิ่งนะในส่วนของเลขวิ่งในส่วนของเลข3ตัวอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ดุลพินิจโปรดใช้
ครับ ครับ
วิจารณญาณและสติสตัง <laughs> ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมไม่มีใครรู้ครับว่าหวยจะออกอะไรทุกอย่างเป็นแนวทางเอาคุณผู้ชมครับตอนนี้
ครับ อืม
นะวันนี้ มาเป็นที่เรียบร้อยครับ มาเป็นที่เรียบร้อย ผมจะไม่ชูตัวเลขนะให้คุณผู้ชมได้ตั้งจิตตั้งใจใช้สมาธิในการจดกันแบบจริงๆนะใช้สมาธิจดกันแบบจริงๆอย่าเอาแบบง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเข้าปากไม่เอานะเอาเป็นว่าทุกคนจดแล้วก็ไปใช้สติแล้วก็ใช้วิจารณญาณเอาเองผมไม่ได้บังคับให้คุณได้ไปซื้อนะฮะทุกอย่างมันอยู่ที่ดุลพินิจของคุณผู้ชมนะฮะเอามาต่องวดใหม่กันนะฮะงวดวันที่1กันยายนพุทธศักราช2563วิ่งบนครับ
ครับ ครับ อืม
คุณผู้ชมฮะพร้อมแล้วนะฮะวิ่งบนปีนี้ผิดแค่ครั้งเดียวปีนี้ผิดแค่ครั้งเดียวงวดต่อไปนะฮะจะผิดจะถูกไม่รู้ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจะรู้ทันทีเอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ งวดวันที่1กันยายนครับเลขวิ่งครับ
พร้อมยังครับพร้อมยัง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เตรียมกระดาษปากกา
เตรียมกระดาษเตรียมปากกานะฮะเตรียมกระดาษเตรียมปากกาเลขวิ่งครับ เลขวิ่งผมจะไม่จดให้ผมจะไม่ชูกระดาษนะคุณผู้ชมต้องตั้งมาธิกันจริงๆจะได้ในส่วนของตัวเลขนะครับ
ครับ
อ้าวเลขวิ่งครับถ้าพร้อมแล้ว เลขวิ่งบนของอาจารย์อุดมศักดิ์ แม่นๆคำนวณแม่นมากนะย้ำ1ปีผิดน้อยมากปีนี้ผิดแค่ครั้งเดียวเลข คุณผู้ชมพิมพ์ครับ เลขวิ่งเห็นเป็นตัวอะไรที่ผมชูมือเนี่ย
เห็นเป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัวอะไรเลขอะไร
เลขอะไรครับ
วิ่งนะวิ่งนะ วิ่
เลขวิ่งนะครับ
งตัวเดียวถูกต้องคุณสุนีถูกต้องวิ่ง9ตัวเดียวฮะอาจารย์อุดมศักดิ์บอกว่างวดนี้
9นะครับ
วิ่ง 9ตัวเดียวฮะวิ่ง9ตัวเดียวครับโอเคฮะ3ตัวเด่นนะฮะ3ตัวเด่นเดี๋ยวมาตามกันในส่วนของตัวรองนะในส่วนของตัวรองเด่นวิ่ง9รอง6กับ9ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นอาจารย์อุดมศักดิ์ บอกว่าถ้ารองให้วิ่ง6บนนะฮะถ้ารองให้วิ่ง6บน
6 บน
สรุปแล้วก็คือเด่นวิ่ง9นะฮะเด่นวิ่ง9รอง6 นะฮะเด่นวิ่ง9รอง6ทีนี้มาจับในส่วนของสูตรคำนวณครับ3ตัวเด่นเด่นมากนะเด่นมากนะเด่นมาก
6 เด่น เด่นยังไงครับเด่นยังไง
เด่นมากประกอบไปด้วยเลขอะไรกันบ้างคุณผู้ชมครับพร้อมแล้วไปกันนะฮะทั้ง570ท่านและคุณผู้ชมที่เข้ามาชมกันแบบย้อนหลังทาง
570
YouTube ช่องสุรินทร์ทีวีนะฮะแล้วก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดติดตามและ976นะฮะ3ตัวเด่นมีแค่2ชุดเท่านั้น3ตัวเด่นมีแค่ 2 ชุดเท่านั้นประกอบไปด้วยเลข191และ976นะครับ
มีแค่ 2 ชุด อ่า
ทีนี้มาดูเด่นรองกันบ้างนะฮะเด่นรองก็ประกอบไปด้วย629 918และ699นะฮะเด่นรองครับ629 918และ699นะฮะ2ตัวเด่นบนนะฮะ2ตัวเด่นบนมาแล้ว
อ้าวมาดู 2 ตัวเด่นบนนะครับ
2 ตัวเด่นบนมาแล้วนะฮะ2ตัวเด่นบนประกอบไปด้วย 76 2 ตัว
76 นะครับ
เด่นบนประกอบไปด้วย 76 และบนประกอบไปด้วย
76
76 และ 91 ในส่วนของตัวกันคือ 19 69 99 และ
ครับ
18 นะฮะฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะทรัพย์อีสาน
ครับผม
นะครับทีนี้ แถมล่างนะแถมล่าง
อืม
ลองดูกันนะครับเอาแถมล่างบอกบนแถมล่างอ่ะ
แถมล่าง โอ้บอกบนแล้วมีแถมล่างด้วย
ที่ไหน บอกกันแบบฟรีๆอาจารย์อุดมศักดิ์บอกตัวเลขกันแบบฟรีๆแล้วโอนเงินมาให้ชมรมผู้สื่อข่าวสุรินทร์นิวโอนมาบัญชีส่วนตัวโจ้อีก 2,000 บาทให้ผมไปทำบุญแบ่งปันให้สังคมต่อนะเอาเป็นว่าแถมล่างแล้วกัน
อ่า อืม อืม ครับ อืม
แถมล่างประกอบไปด้วยเลขอะไรประกอบไปด้วยเลข 8 4 8 5 8 6 นะขอบคุณคุณโจ้ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับเป็นแค่แนวทางเลขวิ่งผมปีหนึ่งจะผิดไม่เกิน2ครั้งเอาไปวิ่งก็ได้เงินแล้วได้ใช้กันแล้วนะ
8 8 4 8 5 8 6
ปีนี้ผิดไปแค่ครั้งเดียวนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่สะท้อนส่งมาจากอาจารย์อุดมศักดิ์นะฮะขอบคุณอาจารย์อุดมศักดิ์ด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยอาจารย์อุดมศักดิ์บอกว่าโอนเงินไปทำบุญด้วยนะครับ
ครับ จากอาจารย์อุดมศักดิ์
2,000 บาทเนี่ยฮะ
นะ
บอกเลขไม่พอโอนเงินมาทำบุญอีก 2,000 สา
สาธุ
ธุนะฮะสาธุครับเอาเป็นว่าสักครู่เอาขึ้นแล้ว
ขอบคุณอาจารย์นะครับ ก็จะไปช่วยที่ตำบลทุ่งกะลานะครับบ้านเกิดเมืองนอนนะครับก่อนนะฮะอันดับแรกนะครับก็จะไป จัด ซื้อนะครับแล้วก็ทำถุงปันสุขนะครับ6ถุง
ครับ
ด้วยกันนะครับ
คุณ จันทีปทุมทอง
คุณ
3,500 บาทให้ผมไปซื้อจักรยาน
ครับ
ให้กับ คุณพี่เทวี
คุณพี่เทวีเนาะ
นะ จักรยาน1คันเดี๋ยววันนี้ไปซื้อกันแล้วก็ไปมอบและที่สำคัญครับคุณพี่ โอนมาอีก 1,000 บาทนะโอนมาอีก
ครับ
1,000 บาทเพื่อให้ไปซื้อลอตเตอรี่กับลุงป๋องและเอาไปให้